ผมได้ยินคำแรกจากพี่ทางโทรศัพท์เลยนะ แล้วผมประทับใจมากเลยอะอยากจะซื้อรถกับเหลียง
ใช่อยากจะซื้อรถกับคุณเหลียงเนี่ยแหละครับ
ใช่ทำไมถึงพูดคำนี้ครับ
เพราะว่ามั่นใจแล้วก็ติดตามดูผลงาน แล้วคุณเหลียงเป็นคนซื่อสัตย์ต่อลูกค้าพูดจริงทำจริงครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ
แค่วันเดียวเราก็รู้เลยไปหาคนอื่นไม่ใช่ได้แบบนี้ครับแล้วเขามองเราเราแบบไม่ค่อยมีตังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราไม่รู้
ครับ
แต่คุณเหลียงไม่สนใจเรื่องนี้บริการเต็มที่ดีมาก
พี่สิทธาพรนี่ ครับ
คนซื้อมีใจให้กับทางคุณเหลียงและโตโยต้าคุณเหลียงกับโตโยต้าก็มีใจตอบแทนให้ผมมีความสุขวันนี้
จากตากถึงกรุงเทพนี่สี่ห้าร้อยกิโลเลยนะ
ใช่ครับครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมแต่เราก็เป็นลูกค้ากันได้เนอะ
ลูกค้ากันได้ครับ
ผมก็ดูแลพี่ได้เนอะก็อาเหลียงรับจองจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะฮะยังไงต้องกราบขอบพระคุณพี่สิทธาพรด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมาก
วันนี้ออกรถใหม่นะครับโชคดีเฮงเฮงรวยรวยๆเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ โชคดี ขอบคุณครับครับ จะได้กลับมาซื้ออีกคันครับขอบคุณครับ
มาออกอีกสิบคันเลยพี่ สวัสดีครับอาเหลียงพาทัวร์นะครับ วันนี้พามาชม Fortuner Leader สองจุดสี่ เอส รุ่นเริ่มต้นราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าจัดสัญญาไฟแนนซ์ที่อื่นไม่ผ่านนะ จัดที่ตากมาไม่ผ่าน จัด Toyota Leasing มาก็ไม่ผ่าน ธนาคารอื่นมาก็ไม่ผ่าน จัดที่ผมผ่านนะครับ มันเป็นเรื่องของเทคนิคการจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตก็สำคัญ เงินดาวน์ก็สำคัญ อย่างคันนี้ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อน แปดสิบสี่ งวด ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินประมาณ สามแสน แล้วกัน อ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามแสน นะครับ ค่างวดเชื่อไหมคุณ แปดสิบสี่ งวดเนี่ยอยู่ หมื่นสามพัน กว่าๆเองนะครับ เพราะว่าได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยถูกมาก เดี๋ยวพาชมรถนิดนึงแล้วกันเนาะ นี่ คันนี้ Leader S นะครับ รุ่นเริ่มต้นนะ ไฟหน้าก็ได้โปรเจคเตอร์แล้วเห็นไหม มี light guiding เส้นด้วย มีโปรเจคเตอร์ให้ด้วย เป็นโคมลมแสงนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีแล้ว เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ กระจังหน้ากันชนหน้าเป็นแบบเดียวกับ Legender นะครับ ตัวนี้สังเกตดูว่ามันจะมีโลโก้ตัวอักษร Fortuner สีดำๆ อันนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มนะครับ ถ้าใครสนใจอยากติดอยากได้เนี่ย ก็สั่งติดตั้งเพิ่มได้นะครับ สวยดีนะ ล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันเนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ด สีเงินลายนี้เห็นไหมนะครับ สวยๆเลย มาพร้อมกับยางสเปค สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ คันนี้มีติดกันสาดข้างมาด้วย อันนี้ลูกค้าอยากได้ ผมเลยแถมให้นะครับ ใครอยากได้ก็บอกมาเดี๋ยวติดตั้งให้ แต่ว่าเวลาติดแล้วเนี่ย มันจะมีเสียงลมดังขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนเพิ่มเติมอ่ะ เห็นไหม มันไม่ได้มาจากในโรงงานอ่ะ ถึงจะเป็นของโตโยต้าแท้ก็ตามนะ เสียงลมก็จะดังเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ เป็นเรื่องปกติของการติดกันสาด กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวตัวนี้ พับและปรับไฟฟ้าได้นะครับ กุญแจนะครับ ไม่มีระบบ Smart Entry หรือว่า Push Start นะ จะเป็นกุญแจแบบ Revo นะ Jackknife Key นะครับ มี ล็อกและปลดล็อกเป็นกุญแจรีโมทมาให้ในตัวเลยแบบนี้นะครับแต่เป็น jackknife key นะ ไม่ใช่ Push Start Smart Entry นะครับ ด้านหลังนะครับ ได้ไฟท้ายเหมือนกับตัว Legender เลยนะครับ ไฟท้ายด้านหลังก็เหมือนกันหมดแหละนะครับ เป็น แอล อี ดี Light Guiding เหมือนกัน ฝาท้ายเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ต้องยกขึ้นด้วยมือนะ ไม่ได้ยกไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นแผ่นกันรอยกันชนท้ายนะครับ ของ Toyota แท้ ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติม ใครอยากได้ก็สั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ภายในรุ่นนี้เอาจริงๆนะ มันจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมเป็นเบาะหนังนะครับ ใครชอบเบาะหนังก็สั่งติดตั้งเพิ่มเติมกันได้นะ เบาะหนังสเปคโรงงาน เบาะหนังที่ผมเนี่ยก็ถือว่าติดสวยใช้ได้นะครับ อย่างตัวนี้ทั้งคันติดอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท พวงมาลัยของ Leader สองจุดสี่ เอส นะครับ จะเป็นยูริเทนนะครับ ไม่ใช่หุ้มหนัง แต่มีมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับ ปุ่มปรับเครื่องเสียง แล้วก็ข้อมูลการขับขี่ในหน้าปัดรถยนต์ด้วยนะครับ เครื่องเสียงจะเป็นจอสัมผัสนะครับ ขนาดใหญ่ ซึ่งเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ผ่านการเสียบสาย Air Auto นะครับ และเกียร์จะเป็นระบบ Sequential Shift มีการบวกลบให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ขับสนุกเหมือนเกียร์ธรรมดา แต่ขับง่ายเหมือนเกียร์ออโต้ครับ ภายในตกแต่งเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับ น่าใช้นะ น่าใช้นะครับ ไฟฟ้าหมดทั้งคัน แต่เก้าอี้นะครับ ยังเป็นเก้าอี้แบบ manual อยู่นะ เนี่ยคือ สองจุดสี่ เอส นะครับ Leader นะครับ ถ้าท่านได้สนใจนะครับ Fortuner Leader สองจุดสี่ เอส นะครับ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้นะครับ มีโปรโมชั่นรองรับเพียบเลยนะ ตอนนี้ถ้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่ ปีนะครับ ดอกเบี้ยถูกมาก ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษให้นะ หรือจะดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ทำได้นะครับ คนค้ำไม่ต้องใช้ ถ้าเกิดเป็นพนักงานบริษัทนะครับ หรือมีรถยนต์คันเก่า จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำได้เลยนะครับ วันนี้ก็นำของดีมาฝากประมาณนี้นะฮะ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ให้เด็กด้วยนะฮะ ต้องการสอบถามอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยด้านใต้คลิปนะครับ ในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ รอชมของดีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ